เรามาถึง Shopee แล้วตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สำหรับวิธีการสมัครแอปพลิเคชันนะครับ หรือสมัครรับลิงก์ของ Affiliate Shopee นะครับ เราก็สามารถทำได้โดยไปที่คำว่าฉันนะครับที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีตรงนี้นะครับ เข้าสู่ระบบหรือลงทะเบียนนะ ให้เราไปที่ลงทะเบียนนะ เราสามารถลงทะเบียนได้หลายรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนผ่าน Google นะครับ ผ่าน Facebook ผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรืออีเมลนะครับ สามารถกรอกลงได้เลย แต่วิดีโอนี้ผมจะลงทะเบียนผ่าน Google นะครับ แต่สำหรับใครที่จะลงทะเบียนผ่านตัว Facebook หรือ ไลน์ นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะ ก็แค่กดดำเนินการโดย Facebook หรือ ไลน์ นะครับ ประมาณนี้ ลักษณะของการกดล็อกอินก็เหมือนเหมือนกันนะครับผมจะเลือกเป็น Google แล้วกันนะครับ ในส่วนนี้เราต้องจำรหัสในส่วนของ Google Facebook หรือ ไอ ดี ไลน์ ของเราให้ได้นะครับ จดไว้ก็ได้นะครับ เราสมัครเองเราจดเองนะครับ อันนี้คือความจำของเรานะ ในส่วนนี้ผมจะสมัครผ่าน Google นะ ผมก็จะกดที่ดำเนินการด้วย Google นะ กดเข้าไป พอมาตรงนี้แล้วนะ ผมก็จะเลือกชื่อใดชื่อหนึ่งนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ตัวล่างสุดนะ เข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ เขาก็จะให้เราอ่านทั้งหมดนะกดคำว่ายอมรับนะ กดเข้าไปนะพอเรากดคำว่ายอมรับเรียบร้อยนะ มือถือใครที่มีแสดงตัวตนผ่านลายนิ้วมือ แล้วก็สแกนลายนิ้วมือเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเปิดใช้งานด้วยลายนิ้วมือนะครับ มันก็จะมีให้เราสแกนลายนิ้วมืออยู่หน้าจอนะ เราก็สแกนลายนิ้วมือได้เลย พอเราสแกนลายนิ้วมือเสร็จนะครับ เราก็กดคำว่าตกลงนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะสมัครเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเรานะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการรับรหัสหรือการตั้งค่าความปลอดภัยต่างๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถเก็บไว้ทีหลังก็ได้นะครับ หรือเราจะทำตอนนั้นเลยก็ได้นะ ในส่วนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนนะ กดติดตั้งรหัสผ่านนะ เว็บตรงนี้ รหัสตรงนี้ก็จะถูกส่งไปที่อีเมลของเรานะครับ ที่เราสมัครเมื่อกี้นะครับ แล้วก็สามารถกดไปที่ยืนยันอีเมลได้เลยนะครับ แล้วกดไป พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราพับจอลงนะ แล้วก็ไปที่อีเมลของเรานะเข้าไปที่ Gmail นะพอเราเข้ามาตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นอีเมลนึงนะครับที่มาจาก Shopee นะ ตรงนี้เรากดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็อาจจะต้องขยายนิดนึงนะครับ ขยายขึ้นมา ก็จะเจอคำว่ายืนยันอีเมลเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่จะเล่าข่าวสารก็ได้นะ แต่ผมว่ามันจะลบอีเมลเฉยๆนะครับ ก็ให้เรากดที่ยืนยันอีเมลเท่านั้นก็ได้นะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปเสร็จแล้วไปที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กดที่ Shopee นะ มันก็จะเด้งกลับไปที่หน้าของ Shopee ของเรานะครับ ก็รอดำเนินการนะ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราทำการ verify เสร็จแล้วนะ ก็กลับไปที่ Shopee นะ ทีนี้เราก็ไปที่ตรงคำว่าฉันนะครับ มันก็จะมีการตั้งรหัสผ่านอื่นๆนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถทำเลยก็ได้นะ เหมือนเมื่อกี้ที่เรายืนยันไป เขาก็จะให้เราใส่อีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้พอเรากดการใส่อีเมลแล้วนะครับ ให้เรากดขนาดใช้แอป พอเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ให้เรากดคำว่าไม่เป็นไรก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่อีเมลเหมือนเดิมนะ ให้เราไปตรวจสอบในอีเมลของเรานะครับ ตรงนี้ต้องการดำเนินการต่อนะ ตรงนี้ หากคุณทำเช่นนี้นะโปรดกดที่นี่นะครับแล้วก็กดคำว่าที่นี่ได้เลยนะตรงนี้ เสร็จแล้วก็มากดที่สามขีด จากนั้นกดที่ Shopee นะครับ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการยืนยันมันก็จะเด้งกลับมาตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนรหัสได้เลยนะครับ เปลี่ยนแล้วก็กดยืนยัน แต่ว่าผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นแค่ทดลองเฉยๆนะครับ โอเคนะครับผมในส่วนของการสมัคร Shopee แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ